สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ แปด มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้ยอมกันที่ไหนเมื่อโอฮาร่าลุ้นไก่ปาดหน้าผีคว้าเอ็มเบโมมาร่วมทีมให้จงได้เมื่องานนี้เจมี่โอฮาร่าอดีตมิดฟิลด์คนดังเชื่อว่าสเปอร์นั้นมีโอกาสจะปาดหน้าแมนยูคว้าไบรอันเอ็มเบโมมาร่วมทีมหากว่าได้ตัวโทมัสแฟรงค์มาคุมทีมนะโดยปีศาจแดงเดินหน้าในการลุยหนักเพื่อจะคว้าตัวรุกของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมโดยมีการรายงานข่าวว่าสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะในครั้งนี้ได้แล้วแต่เรื่องของค่าตัวยังไม่เป็นที่พอใจจนโดนตาพึ่งนะฮะบอกปัดไปเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่โทมัสแฟรงค์จอที่จะเข้ามารับงานคุมทีมไก่เดือทองทางโอฮาร่าก็ชี้นะว่าทีมแชมป์ยูโรปาลีกอาจจะอยู่ในสถานะที่ดีในการที่จะคว้าเอเบโมจากความสัมพันธ์กับเจ้านายที่เบรนท์ฟอร์ดในครั้งนี้โดยผมชอบโทมัสแฟรงค์เป็นอย่างมากเลยนะผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้รับโอกาสสำคัญเขาทำให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย แกร่งขึ้นอย่างมากในตอนนี้อดีตกองกลางสเปอร์ ได้กล่าวกับทางของทอล์กสปอร์ตไบรอันเอเบโมโจอันวิซ่าเควินซาเดอร์ทำผลงานยอดเยี่ยมมากเลยนะในฤดูกาลนี้ฟังนะเราสามารถจะปาดหน้าแมนยูคว้าตัวเอเบโมมาได้หากว่าได้แฟรงค์มาคุมทีมจริงหรือเปล่านั้นผมอยากจะเห็นเขาเข้ามาอยู่กับสโมสรเป็นอย่างมากในเวลานี้ เขาเป็นผู้จัดการที่ดีมากๆเลยนะเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยทีมของเขาเล่นฟุตบอลได้ดีและก็กดดันคู่แข่งได้ดีผมคิดว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะนะฮะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ผีจะว่ายังไงนะฮะชักช้างานนี้สะดุดขาตัวเองล้มนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเลซันโดมาร์ติเนสยอมรับว่าจิตใจเขาดีขึ้นหวังคัมแบ็กในเร็ววันนี้เมื่องานนี้หน้าของฝั่งลิซานโดมาร์ติเนสกองหลังของฝั่งแมนยูโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมยอมรับบอกว่าสภาพจิตใจก็ดีขึ้นตามลำดับครับหลังต้องเข้ารับการผ่าตัดและก็พักยาวตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยกองหลังชาวเจนไตเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวของแมนยูก่อนที่จะเริ่มต้นในช่วงปรีซั่นภายใต้การคุมทีมของเรเบนอาโมริมซึ่งลิซานโดมาร์ติเนสตั้งใจที่จะกลับมาโดยเร็วที่สุดหลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดแข้งพันบูโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าวันนี้หลังผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายหลายวันซึ่งผมก็ยอมให้ตนเองนั้นรู้สึกและก็ยอมรับความเศร้าสิ้นหวังความไม่มั่นคงความกลัวและความไม่สมดุลทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งตอนนี้แล้วผมประสานกับแกนแท้และก็ความคิดของตนเองได้อีกครั้งซึ่งช่วยให้ผมนั้นมองสิ่งต่างๆมากมายในมุมมองที่ใจดีและก็เป็นบวกมากยิ่งขึ้น โดยความรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการทำงานและก็การสนับสนุนอันยอดเยี่ยมของฝั่งแมนยู ทีมชาติอาร์เจนตินา ครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมทีม และทุกคนที่สละเวลาส่งข้อความมาให้กำลังใจผม การผ่าตัดผ่านไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องทุ่มสุดตัว ด้วยหัวใจและก็จิตวิญญาณในกระบวนการในการฟื้นฟูในครั้งนี้ให้กลับมาดียิ่งขึ้นอ่าแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ขอต้อนรับนะฮะ ลิซานโดร มาร์ติเนสใกล้จะกลับมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมาช่วงต้นหรือว่าช่วงกลางกันแน่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อเปิดเผยซานโชตัดสินใจแล้วไม่เล่นให้ผีอีกต่อไป เมื่องานนี้เดอะมิเรอร์นะฮะสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่าเจดอนซานโชไม่มีความตั้งใจที่จะเล่นให้กับพนักงานของฝั่งแมนยูอีกต่อไปแล้ว และก็จะหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ถูกปล่อยไปให้กับเชลซียืมตัวใช้งาน โดยออปชั่นในการซื้อขาดในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ว่าทางด้านของสิงห์บลูตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เซ็นสัญญาร่วมทีม และจะยอมจ่ายค่าปรับ ห้า ล้านปอนด์เพื่อส่งตัวเขากลับทัพปีศาจแดงในครั้งนี้ โดยจากการรายงานของสื่อดังแดนผู้ดีระบุตัวเลยได้ว่าทางด้านของฝั่งเจดอนซานโชเองนั้น ก็เลือกแล้วว่าต้องการจะย้ายออกจากทางด้านของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งนั่นจะช่วยให้งานของโรเบนอาโมริมง่ายขึ้น และไม่ต้องเจอกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ในการจัดการทีม อย่างไรก็ตามด้วยค่าเหนื่อยระดับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีแค่ไม่กี่ทีมที่จ่ายไหว ทำให้การย้ายทีมมีความซับซ้อนมากขึ้น นอกจากเจ้าตัวจะยอมลดตัวเลขดังกล่าวลงไปอย่างมากในครั้งนี้ ซึ่งแมนยูก็ประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักหลังไม่สามารถจะผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า ทำให้ทีมต้องปล่อยนักเตะหลายคนออกไป หากว่าต้องการเงินมาใช้เสริมทัพเพิ่มเติมในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็จริงๆ ถ้าเจดอนซานโชนั้นยอมลดค่าตัวซะหน่อยนะฮะ เรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าพอร์ตอีโก้สักหน่อยเนี่ยลดไปสักเหลือสักแสนหนึ่งนะผมผมว่ายังไงแมนยูก็เอาไว้อยู่ต่ออย่างแน่นอน เพราะว่าอายุเพิ่งแค่ ยี่สิบห้า ปีเองนะฮะ ก็ถือว่างานนี้ต่างคนต่างมีอีโก้ก็โชคดีก็แล้วกันครับ ทางใครทางมัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อาร์หนึ่งไง I'm ok not ok เมื่ออาเรอันโดกานาโชกำลังจะหนีแมนยูในครั้งนี้ เมื่อโอเคหน้าไอ้หนู โชคดีอาร์เจนตินา โดยผู้เชี่ยวชาญข่าวย้ายทีมอย่างฟาบิโชโอโรมาโนยืนยันแล้วว่าอาเรอันโดกานาโชจะโดนเนรเทศออกจากเครื่องนุ่งผมผีแดงช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับ โดยไม่ใช่แค่คู่กรณีโดยตรงอย่างโรเบนอาโมริมเท่านั้น แต่ว่าเบื้องบนของทางด้านของฝั่งแมนยูเองก็เห็นดีเห็นงามเช่นกันนะว่าสโมสรควรจะปล่อยปีกดาวรุ่งผู้นี้ออกไปได้แล้ว ซึ่งปีศาจแดงเองก็กำลังได้ลงเล่นผู้เล่นหน้าใหม่มาเสริมเกมรุกที่ตรงสเปคของผู้จัดการทีมถึงสองหน่วยงาน คือมาเตอุส คุนญ่ากับไบรอัน เอมเบโม นั่นทำให้นาโชไม่เหลือความสำคัญอะไรมากมายอีกแล้ว ซึ่งการปล่อยนักเตะออกจากทางทีมในช่วงนี้ถือเป็นการระดมทุนเพื่อจะมองหาศูนย์หน้าตัวใหม่และก็อาจจะรวมไปถึงนายทวารเบอร์หนึ่งคนใหม่ที่จะมาเฝ้าเสาแทนที่องเดรโอดาน่าโดยฉับพลันเช่นกันเสนอค่าหัวขององเดรอันโดกาดาโชตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำและก็มีข่าวว่าเอริกเทนฮากสนใจอยากจะกระชากตัวนักเตะที่เป็นลูกรักของตนเองนั้นไปอยู่ด้วยที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นปัญหาก็คือบอร์ดบริหารทีมห้างขายยาไม่ได้มีนโยบายซื้อขายนักเตะในราคาที่แพงเกินไปอยู่แล้วทางที่พวกเขาเองกำลังจะได้ค่าตัวที่มโหฬารมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์จากการขายฟอร์เดนเวียดให้กับลิเวอร์พูลอันนี้ก็ไม่รู้สินะครับถ้าคุณเพิ่งจะได้เงินมหาศาลแล้วมาขอซื้อผู้เล่นของแมนยูถูกๆก็อย่าไปขายให้กับทางทีมนี่เลยเพราะมันมีอีกหลายทีมที่แสดงอาการอยากจะได้ปีกผู้นี้ไปร่วมทัพอยู่แล้วโดยแชมป์การโชว์เซเรียอาอย่างนาโปลีเองก็มีข่าวว่าจ้องจะเอานาอานาโชคนนี้มาตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแล้วโดยเป็นนักเตะที่ในสไตล์ที่อันโตนิโอคอนเต้ปราบปลื้มเป็นอย่างมากโดยทีมอันซูราเองก็เชื่อว่าเขาจะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของควินซ่าควารัสเคเลียที่ปล่อยไปให้กับเปเชในตลาดช่วงมกราคมที่ผ่านมาแต่คาดกันว่านาโปลีจะขอสู้ราคาไม่เกิน สี่สิบ ล้านปอนด์ทำให้ยังต้องเจรจากันอีกยาวๆนะฮะนอกจากนี้แล้วการรายงานข่าวยังระบุต่อไปอีกนะว่ามีสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ไม่พึงประสงค์ออกนามแอบทำจมูกบานเข้าบานออกใส่ไอเด็กนรกผู้นี้อยู่ถึงสามทีมคาดกันว่าหนึ่งในนั้นก็คือเชลซีที่ตกเป็นข่าวตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวแล้วแอสตันวิลล่าก็ยังคงจ้องจะย่องตูดนะฮะเจ้าหนูคนนี้หลังจากที่ส่งตัวมาคัสแรชฟอร์ดกลับไปสู่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งจริงๆแล้วอาริอาโดกานาโชจะเป็นเด็กระเบิดตีนแตกของปีศาจแดงอีกคนหนึ่งที่ผมเนี่ยก็ชื่นชอบเขานะ แม้ว่าบ่อยครั้งจะสร้างความหงุดหงิดใจให้กับบรรดาเด็กผีแต่เราเราเองก็มองว่ามันก็คล้ายๆกับ สองถึงสาม ฤดูกาลแรกที่คริสเตียโน โรนัลโดสับพร่ำเพรื่อเวลาลงเล่นให้กับแมนยูนั่นแหละครับอายุน้องอย่างน้อยมันยังคงมีเวลาปรับปรุงแก้ไขตัวอีกเยอะแต่ว่าน่าเสียดายที่ทัศนคติของเขานั้นมันห่วยแตกสิ้นดีในเมื่ออยู่กันไม่ได้ก็ต้องโชคดีกันก็แล้วกันนะเธอฉันโอเคเหรอไม่ไม่ฉันไม่โอเคเลย ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับกับทางด้านของทีมใหม่ของอาเรอาโดกานันโชนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อริบารี่สวนโดหลังจากที่บอกว่าบอลลงดอร์ตัดสินแชมป์ ยู ซี แอล นะเมื่องานนี้ฟรองก์ริเบรี่อดีตปีกทีมชาติฝรั่งเศสออกมาแซะคริสเตียโนโรนัลโดของเรานะฮะหลังเจ้าตัวนั้นพูดว่านักเตะที่จะไปบอลลงดอร์ได้ควรจะต้องเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้เท่านั้นโดยโรนัลโดเองคว้าบอลลงดอร์มาแล้วมากถึงห้าสมัยเป็นรองเพียงแค่เลโอเนลเมสซี่ที่ได้ไปแปดสมัยส่วนริเบรี่แม้ไม่เคยได้รางวัลนี้แต่ก็เคยเข้าใกล้มากที่สุดในปี สองพันสิบสาม ที่เขาจบอันดับที่ สิบสาม เป็นรองเพียงแค่เมสซี่กับโรนัลโด โดยปีนั้นริเบรี่พาบาเยิร์นมิวนิกกวาดแชมป์ไปได้มากถึง ห้า รายการ รวมถึงแชมป์บุนเดสลีกาและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แถมยังได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของยูฟ่าด้วย แต่สุดท้ายแล้วรางวัลบัลลงดอร์ก็ตกเป็นของโรนัลโด ทั้งที่เจ้าตัวเองก็ไม่ได้แชมป์อะไรเลยกับเรอัลมาดริดในปีปีนั้น แต่ยิงไปได้มากถึง หกสิบหก ประตูจากทั้งหมด ห้าสิบหก นัด ล่าสุดนางโรนัลโดออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่ารางวัลส่วนตัวเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะมีฉันทามติแล้ว ผมเลยพูดว่าไม่ได้จริงๆนะ ว่าใครควรจะได้ในครั้งนี้ ซึ่งในความเห็นของผมแล้วคนที่โชว์ฟอร์มเด่นและก็คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกควรจะได้รางวัลนี้ แต่มันก็ไม่มีข้อตกลงอะไรแบบนั้นอีกแล้ว ผมก็ไม่ค่อยเชื่อในรางวัลส่วนตัวพวกนี้สักเท่าไหร่นัก เพราะผมรู้ว่าข้างหลังเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอยู่ แอบซ่อนอยู่ไว้เยอะแยะมากมายในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงอาทิตย์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ